อัปเดตรถเข้าใหม่กันค่ะสำหรับ Honda Accord จี สิบ ตัวเทคตัวท็อปกันอีกหนึ่งคันนะคะพี่ๆ มาในราคาสุดว้าวค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ อัปเดตแบบว่ารอบคันให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะคลิปนี้นะคะ ใครสนใจเนี่ยมิกกี้บอกเลยว่าดูจนจบคลิปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถผู้บริหารปลดประจำการมาแน่นอนว่าต้องเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะคะ การใช้งานแล้วคันนี้เนี่ยมากันในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดทั้งได้ประหยัดน้ำมันได้ทั้งความแรงและความสปอร์ตนะคะ ซึ่งลงตัวมากเป็นรถที่ไม่ได้สปอร์ตจ๋าเกินไปใช้งานได้ในทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุด ป้ายแดงเขาเนี่ยเปิดตัวกันอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลยพี่ๆวันนี้นะคะได้ไปราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณพี่หายไปเป็นล้านเลยนะคะ ใครที่หารถราคาคุ้มค่าแล้วก็ได้ในเรื่องประหยัดน้ำมันใช้ไปได้ยาวๆนะคะ อย่างจากแบรนด์ Honda เองเนี่ยคันนี้มาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ตัวดีไซน์ตัวรถนะคะ ตัวนี้เขาออกแบบกันมากับทรงคูเป้นะพี่ๆทำให้มันดูเป็น timeless มากขึ้น แต่ยังได้ในเรื่องของดีไซน์และหน้าตา ถ้าเทียบถึงดีไซน์และหน้าตาเนี่ยมิกกี้นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพี่ๆอีกหลายหลายท่านหรือเปล่าที่มองว่ามันจะกินขาดกับตัว Camry เลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ความชอบของส่วนบุคคลเลยนะ ตัวนี้นะคะได้ไฟหน้าไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มี built-in ไฟตัดหมอกเดิมโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้ว และเขาไม่ห่วงในเรื่องของระบบความปลอดภัยเลยคุณพี่ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมากันให้ถึง สี่ จุดนะคะ ด้านหลังอีก สี่ จุดอีกต่างหาก ไม่พอค่ะ มีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะให้ด้วย ซึ่งจะพาไปดูนะคะ วิธีการใช้งานด้านในรถนะพี่ๆ สีรถนะคะมากันกับสีดำค่ะ บอดี้ตัวรถสีเดิมโรงงาน ไม่เคยมีเคาะสีสาดสีมาก่อนอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมี book service นะคะ มีประวัติศูนย์ให้เช็ค ด้วยความที่เขาเป็นรถหมดสัญญาเช่ามานะพี่ๆ ประวัติค่อนข้างจะเช็คได้ง่ายกว่ารถบ้านนะคะ สีเดิมโรงงานค่ะ ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นเกาะเล็กน้อย เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำการสปานะคะ ขัดเคลือบสีให้จะกริบกว่านี้แน่นอน มาดูล้อแม็กกันต่อค่ะ ล้อแม็กของเขาที่ได้ไปนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วมาพร้อมกับยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะพี่ๆ ตัวนี้นะคะเป็นล้ออลอย ห้า รูค่ะ ลายแม็กเขาก็จะออกทรงแบบลายใบพัด อันนี้คือแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะพี่ๆ สภาพยางเช็คให้อีกทีนึง มีรอยบาดบวมแตก เดี๋ยวมิกกี้เช็คให้นะคะ และคันนี้นะคุณพี่ได้เป็นกุญแจ smart keyless ซึ่งปลดล็อกและล็อกรถได้จากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ และรุ่นตัวท็อปสุดเนี่ย ที่มิกกี้บอกว่าความปลอดภัยมันมาครบ มันมี Honda Lane Watch ด้วย กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับองศาให้อัตโนมัติด้วยเวลาเราขับขี่นะพี่ๆ ภายใน สำหรับตัวสีดำคุณพี่ได้เป็นเบาะสีแอลมอนนะคะ ตัวนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเลย และออกแบบมาให้มันทรงแบบนั่งสบาย ห้องโดยสารคือกว้างสุดๆไปเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถที่มันดูดีสปอร์ตภายนอกแล้วพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยก็คือใช้ได้เต็มพื้นที่เลย ยังไม่พอนะคะคันนี้มากับหลังคาสลูปมีเฉพาะรุ่นตัวเทคนะคะพี่ๆสำหรับหลังคาซันรูฟใน Honda Accord จี สิบ นะ ภายในนะคะ หน้าคอนโซลตกแต่งลายไม้ให้มัน connect กันกับตัวเบาะรถที่เป็นสีแอลมอนนะคะพี่ๆ แล้วตัวนี้โครงสร้างเนี่ยเราดูไม่ยากค่ะ เดี๋ยวนี้ดูรถมือสองดูง่ายนะ ถ้าไม่มีความรู้เลยจะต้องดูตรงไหนบ้างนะคะ อย่างพวกหัวน็อตแบบเนี้ย หัวน็อตตรงนี้นะคะพี่ๆ หรือว่ามีน็อตตรงนี้เนี่ยมีรอยขยับไหมนะคะ หรือว่ามีรอยการขันประแจหรือเปล่านะ แล้วก็ใครที่กังวลในเรื่องน้ำท่วมนะคะ ดูจากใต้ท้องรถตรงนี้ได้เลยนะพี่ๆ ตัวที่มันบุผ้าด้านในตรงนี้เนี่ยเขาไม่สามารถนะคะจะทำความสะอาดได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามันมีรอยน้ำท่วมมาเนี่ยมันจะมีคราบโคลนคราบสนิมนะคะพี่ๆ ตัวนี้ก็คือเราเช็คให้แล้วไม่ใช่แค่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำอย่างเดียว รวมไปถึงนะคะในเรื่องของน้ำท่วมด้วย นี่เลยค่ะ เลขตัวถังนะคะ มีเรียบร้อยนะพี่ๆสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็มีเรียบร้อยเนาะตัวนี้นะคะ โครงสร้างเสาตัว A ตัว B กริปเลยพี่ๆ ค่อนข้างจะน่าใช้งานนะ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย คือโครงสร้างที่มิกกี้พาพี่ๆดูรอบคันตั้งแต่ตอนเข้าใหม่เนี่ยแบบที่ไม่ค่อยมีบริษัทไหนหรือเต็นท์ไหนให้ชมให้ดูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพวกประวัติศูนย์ที่มันเป็นรถหมดสัญญาเช่ามา มันค่อนข้างจะตรวจสอบเช็คได้ง่ายนะคะ เราก็เลยจะเลือกใช้แต่รถหมดสัญญาเช่ารถปลดระวางค่ะพี่ๆ ดูภายในนะคะเนี่ยขนาดเบาะอันนี้คือเอนมาสุดแล้วนะเบาะด้านหน้า เบาะด้านหลังนะคะ ยังกว้างพื้นที่ legroom พื้นที่ headroom ยังเหลือเยอะมากๆเลย แถมตัวนี้ทุกรุ่นย่อยเนี่ยเขาปรับพับเบาะหลังได้นะคะพี่ๆ มาดูกันต่อ เนี่ยค่ะ ครีบ robot นะเม็ดอาร์คนะคะ หรือว่าแผ่นเหล็กเนี่ย สภาพสมบูรณ์นะคันนี้ ค่อนข้างจะโอเคเลยกับราคาที่หายไปเยอะมากๆนะคะ หนึ่ง ล้านบาทพี่จากป้ายแดงสำหรับ Accord จี สิบ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้รุ่น สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย นะคะ อันนี้ก็คือรวม cover ค่าใช้จ่ายทุกอย่างไปแล้วค่ะ ประกันภัยค่ะ ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่ออะไรแบบนี้นะพี่ๆ ใครที่หารถราคาดีและอยากได้ตัวท็อปนะคะ แบบไม่ต้องลุ้นในเรื่องของประวัติ แล้วก็คุณภาพตัวรถ จัดให้เลยค่ะกับมิกกี้เพชรยนต์คุณพี่ คันนี้นะป้ายทะเบียนกรุงเทพตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ สนใจก็ทักมาได้ เบอร์ด้านล่างค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ กับมิกกี้เพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาค่ะพี่ๆ ไปดูกันต่อนะสำหรับด้านท้ายนะคะเขาก็มีติดสปอยเลอร์เล็กๆ มาเป็นแบบดีไซน์ให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะ เซ็นเซอร์หลังอย่างที่มิกกี้บอกไปว่ามีให้ สี่ จุดกล้องถอยด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้คุณพี่พื้นที่ห้องโดยสารกับพื้นที่ห้องขนสัมภาระนี่คือกว้างมากๆนะคะ ถ้าไม่พอเนี่ยเขาพับเบาะลงไปได้ พับเบาะก็ไม่ยากเดี๋ยวเมื่อกี้ไปพับให้ดูนะคะเนี่ยพื้นที่ด้านในคือกว้างมากๆเลย ถุงกอล์ฟหรือกระเป๋าเดินทางนะคะ เดินทางไกลไปเจรจาธุรกิจอะไรแบบเนี้ย นอกจากจะขับแล้วดูดีนะพี่ๆยังได้พื้นที่ห้องโดยสารกว้างด้วย ตัวนี้จะยังไม่มีอายางอะไหล่แล้วนะคะ แต่จะได้ปั๊มลมไฟฟ้าไปนะคะ กับชุดเครื่องมือแม่แรงเนาะโครงสร้างฝาท้ายถามว่าน่ากังวลไหม หาดูพวกเม็ดอาร์คอย่างเงี้ยพี่ๆ หรือว่าดูตามซอกตามมุมนะคะ เขาดัดโครงมาเม็ดอาร์คจะไม่มี แต่อันนี้คือมีอยู่ทุกจุดเลยนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับค่ะ แล้วก็ฝาท้าย มันพับเบาะได้อย่างที่แจ้งไปนะพี่ๆ ตรงนี้เลย เบาะด้านหลังนะคะ เราดึงหมุดมาสักครู่แล้วแล้วเราก็พับลงมาแบบนี้ได้เลยนะพี่ๆ อันนี้ก็คือมือเดียวได้สบายค่ะ ผู้หญิงใช้ก็ได้ผู้ชายใช้ก็ดีเนาะ รถผู้บริหารเลือกใช้จะนั่งข้างหลังข้างหน้าก็สบาย ถ้าใครชอบนะคะ มันก็มีข้อดีข้อเสียเลยสำหรับคนที่ชอบขับรถเร็วหรือชอบความแบบว่าสปอร์ตนะอัตราเร่งดี คันนี้ตอบโจทย์ด้วยเครื่อง วีเทค นะคะ กับตัวไฮบริดเนี่ยเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวเนาะพี่ๆกำลังแรงม้าเขาก็ค่อนข้างจะได้สูง ในตัวเบาะนะคะ ตรงนี้มันจะมีรอยชำรุดนิดนึง ซึ่งเราแก้งานเบาะได้นะพี่ๆ อันนี้เก็บงานให้นะคะ และแอร์แบ็กเขามีมีรอบคันแปดใบเลย และตัวข้างๆแผงประตูตรงนี้เขาบุมาเป็น soft touch หมดเลยนะพี่ๆ ใช้วัสดุเดียวกันกับที่ใช้เป็นทำเบาะเลย แล้วก็ Memory Seat นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะ สภาพรอบคัน ไป ไปดูกันต่อ ขออนุญาตนะคะ กดปุ่ม Push Start แล้วก็มาดูในเรื่องการใช้งานเลย เนี่ยชอบเวลาเราสตาร์ทรถเมื่อสักครู่นะคะ เบาะมันจะเป็นเบาะแบบ Welcome Seat มันจะสไลด์เบาะให้นะคะ อีกประมาณหนึ่งสำหรับการขับขี่นะพี่ๆ แล้วก็ในเรื่องดีไซน์ด้านหน้าคอนโซลเนี่ย ถือว่าจัดสรรปันส่วนได้ดีมากๆ ไม่บดบังทัศนวิสัยนะคะ กระจกคือเขากว้างมาก และเสาตัว A ตรงเนี้ย คือแคบดี ชอบชอบชอบ เพราะว่ามันเห็นได้รอบทิศทางเลยนะคะ จุดอับสายตาค่อนข้างจะมีให้น้อยนะ แล้วก็ในเรื่องของตัวพวงมาลัยเนี่ยออกแบบมาได้กำลังโอเคเลยนะคะ มือผู้หญิงมือผู้ชายคือจับได้สบาย แล้วเวลาขับเนี่ยพวงมาลัยไม่หนักเลยคุณพี่ ค่อนข้างจะ control พวงมาลัยนะคะ แล้วก็องศาการเลี้ยวได้ง่ายมากๆ ตัว Tech นะคะพี่ๆ ตัวไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเลย เห็นตรงหน้าจอไหมคะเนี่ยเขามีตัว Heads Up Display นะ ยิงขึ้นกระจกให้แบบนี้นะคะ เป็นในเรื่องของอัตราเร่งหรือว่าในเรื่องของการใช้งานเนาะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ขอพี่ๆไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์เพราะว่าราคามาดีมาก ถ้าไมล์สูงเราก็จะได้ราคาน้อยแบบนี้แหละ หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะคะ กับเครื่องยนต์ไฮบริดที่ใช้เป็นแบตลิเธียม มิกกี้ไปศึกษาหาข้อมูลมาให้ละ ในกลุ่มพี่ๆที่ใช้ Accord ตัว จี สิบ อยู่นะ เลขไมล์สองแสนนะคะยังใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาถ้าเข้าเช็คระยะตรงนะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดกังวลเลยถ้าพี่ๆอยากได้ราคาถูกนะคะ คันนี้เครื่องยนต์เช็คมาให้หมดแล้ว ประวัติศูนย์เช็คมาให้แล้วนะ สบายใจได้เลย ถ้าพี่ๆไม่ซีเรียสก็มาจัดได้เลยค่ะ คันนี้กับราคา เจ็ดแสนเก ก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย สมุดคู่มือ book service มีให้ครบนะคะ เอกสารล้นๆเลย แล้วก็ตัวนี้มีเกียร์ paddle shift ให้เล่น cruise control เตือนออกนอกเลนนะพี่ๆ แล้วก็ยังมีในส่วนของการใช้งานนะคะ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางนะคุณพี่เชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้ แอร์แยกปรับซ้ายขวานะคะ แล้วก็รวมไปถึง Wireless Charge ด้วย หัวเกียร์เนี่ยสภาพสมบูรณ์มากเนาะ โหมดสปอร์ต เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบ นี่เลยค่ะ ประวัติศูนย์ล่าสุดเห็นไหมคะ เข้าเช็คระยะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลมาเนี่ย รอบต่อไป หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กิโล เพิ่งเข้าศูนย์มาไม่นานนะคะ เมื่อ หนึ่งหมื่น กิโลที่แล้วเองพี่ๆ อันนี้ก็คือสบายใจหายห่วง ได้รถคันนี้ไปใช้ไปยาวๆได้เลย เพราะว่าตัวแบตลิเธียมไอออนเขาออกแบบมานะคะ ให้มันทนทานและใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของราคาฟรีดาวน์เนี่ยคุณพี่ตัวท็อปเลย ปกติรุ่นนี้มันจะขายกันอยู่ถ้าไม่แสนต้นๆมันอยู่ตอนเนี้ยนี่คันหนึ่งเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันคันนี้เจ็ดเก้าเก้าคุณพี่ประหยัดไปกว่าสองแสนนะคะ และยังได้ในรถที่เป็นตัวท็อปตัวเทคคันนี้อีก ดูหน้าห้องเครื่องยนต์ค่ะ ตอนที่สตาร์ทและลองใช้งานมาเนี่ยคุณพี่ไม่น่ามีอะไรต้องกังวลนะคะ ตั้งแต่เราเข้ารถสไลด์มาเมื่อวานแล้วเนาะรถเทรลเลอร์ ในเรื่องของพวกโครงสร้างนะคะ หมุดพวกเนี้ย พี่ๆเห็นไหมคานด้านข้างเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะพี่ๆแล้วก็เบ้าโช้ค หรือแม้แต่กระทั่งฝากระโปรงเองรอยขยับหัวน็อตยังไม่มีเลยนะคะ ตามซอกตามมุมอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีสาดสีพ่นสีมาใหม่แน่นอน ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์ค่ะ เลขตัวถัง เมื่อสักครู่ที่มิกกี้พาไปดูแผงประตูด้านข้างนะ เลขเดียวกันเลยนะคะ เม็ดอาร์คฝากระโปรงอยู่ครบพี่ๆ นี่เลยเบ้าโช้คอย่างเงี้ย คือรถมันเดิมหมดเลยแหละ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำไม่มีการน้ำท่วมไฟไหม้มาก่อน อย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ขอพี่ๆที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะ พี่ๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กับ Accord นะคะ จี สิบ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech คันนี้ สนใจออกรถนะคะ นัดดูรถตัวจริง วันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองนะพี่ๆ ทักเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างกับมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ